ฟักมือหนึ่งตื้อก้อย ซอยปริงมากเลย ของอีกมือหนึ่งตื้อก้อยมือหนึ่งแกผักบุง วันนั้นไม่เคยกูเล่นเล่นกว่าน้องจะตื้อก้อยยายกันปริงให้ผิดเรื่องที่ดี ไอ้น้องเมียกูกำปลังจริงปลังเล่นมันตื้อจริงดู มันว่าจะปลื้อนี่ข้องกูใจผีเช้าน้องนี่วะ ตื้อเหลี่ยมตื้อเหลี่ยมแล้วมาใจตื้อเปล่าเข้าข้างกันแล้ว เข้าข้างกันถึงไอ้ปนั้นโยปลือได้อะ ฮันเนไอ้เตอร์กับปกป้าจี้กำหลอกเลย ฮันเนทีนี้โยใจใกล้กลัวก็ปอเตะตำปลื้อฮันเนน้องเมียมันเล่งกันในติงรู้ไหม เล่งกันหัวปลัดเป๊กตั้งน้องนำ มันว่าเพื่อมันว่าพี่ นี่ตามูเราหลูพอไงได้มันเคยตึนนี่มันจะปักเก็บฟักนี่ยังหวะฮันเน ยืนอันมันกินพนันกินพนันน้องเมียกูก็ใจไกลไป ปีน้องอะไรก็ผมมีเป็นด้า ก็เชื่อมเชื่อม ให้นุ่มจวงจวง ไม่น้องเมียกูมันเชื่อมเชื่อมไม่เป็นจวงนี่ ตกจวงนี่จะมันเชื่อมเชื่อมมัน รู้จักกันมีเป็นได้รู้จัก แม่มันเจอปลื้อก็ติก็ไปเล่กันหมินตุ้ย <laughs> ลินนุ้ย พี่ได้รู้จักด้วยครับ แปลกเป้ ลำบากลำบากฮะแต่ถึงเมียว่างนี้ไปนั่นแล้วขยโยไปนั้นใจไกลแรงกับกูฮันเนอใจไกลแรงกันมัวไตได้กับน้องเมียได้กับน้องเมีย เหตุผลเลยแกมึงได้กับน้องเมียอ๋อไม่กูหลายมึงกวางกูตั้งแต่ว่าวงเอกใจก็เปิดใจไม่นี่กูได้กับน้องเมีย ได้กับวงน้องเมียโปรเอกใจเปิดวง แล้วเกี่ยวร้อยกันอ๋อเมียเราก็จบเลยไปเล่เอกใจไปเด็กตีจ้ำนู้ถึงเอกใจมาเล่นหน้าโรงเรียนเล่นหน้าโรงเรียนถึงบ้านน้องเมียอยู่แก่โรงเรียนแต่น้องเมียมันไม่ตังไม่ได้เผยถึงเมียควรไปเด็กในโจคว้าบ้านกันไอ้แกวะ อันนี้กูพอเมียไปเลยเอกใจกับกูอยู่ใจกูไปนั่งบ้านน้องเมียเลย ไปตึงหนังหน้าบ้านน้องเมียอยู่ในบ้าน อัน มึงเข้าไปใจในเรื่องโคตรยกเอกใจในใจกู ใช่ว่าเพื่อท่านที่อยู่ภายนอกขอเชิญเข้าสู่ด้านในครับไม่ใช่เวลากูเปิดตู้กล่อมเข้าไปในห้องน้องเมียเลย ก็ใจโบ้เลยกูก็เข้าไปเลยฮะ อันโคตรยกเอกใจใจกูเข้าวัม กูไม่ใจทำเลยหรอกกูเข้าไปหนังเจ้ยนี่หนังตู้ไปจากเดี๋ยวบนนวดอากลางเตียงตึงมันกันนอนอยู่อันนี้แต่พื้นได้กันโคตรยกเอกใจได้ใจเรา พอจ้องตุ่มตรงนั้นโคตรยกเอกใจใจกูว่าเพื่อเอาเลยครับมาท่านเข้ากันมาแล้วพร้อมแล้วก็เอากันเลย เสียงแดนเซอร์กรีดวีดวาดวีดวาดกูก็อยู่เฉยลุง คือเขาเอาว่าเล่นคอนเสิร์ตมารู้ไหม อันนี้ก็ลบเมียก็ลบมาจากเลยเอกใจครูก็ลบมาจากน้องเมีย เดินมาพร้อมกัน เมียเดินร้องเพลงไอ้ไรเดินอลังการมาลังการหลานไอ้ไร เชิญมาดูโจโก อลังการตอนเจ็ดตำนานอลังการโจ มึงอะว่าโอ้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 อลังการ อันเดียวเต่าจานอลังการโต อันนี้โอ้ยอย่ามาเดี๋ยวมาน้องเออน้องเมียอลังการดู เดินลงมาอู้กันนี่มาพบเมียกลางทาง เมียบอกเอาเห็นว่าไม่ไปเลย ร้อยไหมกว่าร้อยตอนนี้ คนโลกอะไรมั่งเนี่ยใจอะโบเบายาว กูตอบเพื่อกูจะรู้นี่ อันกูอยู่กับน้องเมียอ๋อ เมียเตี้ยการตู้รอยลวกกูจะปักเตี้ยแล้วร้อยกันมา
แลดีๆเวลาไม้ก้นโยช่วยกันนี่เมียกูนะ หัวปลืนนอดล่วม
อันเป็นอย่างรักไม่ปีปูนกับเรา
ยังเจ้าแรงรัก